เลขไมล์บอกเลยสดมาก 21,000 เท่านั้นนะฮะ ที่สำคัญเลย อันนี้ขอย้ำเลยท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดนะครับ กับ Yaris สดๆ ขนาดนี้นะฮะ ออกรถในวันนะครับนำเอกสารมาครบรอ 3 ชั่วโมง รับรถได้เลยพร้อมทองกลับบ้าน และลอตเตอรี่อีก 100 ใบจัดให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับพี่แมนอีกเช่นเคยกับเต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์นคร วันนี้พี่แมนมาพร้อมกับความใหม่ความสดความซิงต้องคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมมาเลย คันนี้นะครับเป็น Yaris 1.2 Sport นะครับเป็นตัวแฮชแบ็กปี 2022 ใหม่จริงท่านผู้ชม ใหม่กว่านี้ก็ต้องไปประกอบเองที่โรงงานแล้วครับ คันนี้นะฮะเรามีประจำการจำนวนจำกัดนะครับบอกเลยใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้ต้องที่นี่เท่านั้นที่เต็นท์กอริลล่าคาร์นวนคร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้จะมีออปชั่นอะไรบ้าง ซึ่งพี่แมนเนี่ยจัดเต็มคุณภาพให้กับท่านผู้ชมแล้ว เริ่มด้านหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปนะฮะจะมาพร้อมกับไฟ LED แล้วนะฮะตัวนี้จะเป็นเบ้า LED นะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ลืมไปได้เลยว่าเอ้ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์เปล่าไม่ใช่ตัวนี้ LED นะครับบอกเลยว่าประหยัดไฟมากและแถมโคมไม่ร้อนด้วยท่านผู้ชมนะฮะวิ่งกลางวันจะมีไฟ Daytime ให้ด้วยนะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยตัวนี้จะเป็นฮาโลเจนนะฮะไฟเลี้ยวไฟหรี่ฮาโลเจนกระจังด้านหน้านะครับดีไซน์แบบใหม่ดีไซน์สปอร์ตเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้เบ้าตัวนี้เอาไว้รองรับไฟตัดหมอกได้ท่านผู้ชมเห็นไหมสีขาวตัดดำโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะฮะพร้อมกับตัวนี้เลยช่วงล่างนะครับนี่เลยโอ้โหล้อขอบ 16 นะฮะตัวนี้หายางง่ายนะครับมา Bridgestone Ecopia นะฮะรางตัวนี้นะเกาะถนนแน่นปึ๊บเวลารีดน้ำนี่รีดกระจุยแน่นอน ตัวกระจกมองข้างนะครับดีไซน์ใหม่ขาวดำนะ ตัวนี้เป็นสีดำ Black Piano นะครับพร้อมกับตัวนี้เลยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะข้างหน้าสวยมากเลย อย่าลืมไฮไลท์ของเขานะครับไม่เดิมอีกต่อไปนะฮะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะรองรับ aerodynamic นะท่านผู้ชมคันนี้นะฮะบอกเลยยังไงก็เฟี้ยว เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างก่อนละกันนี่เห็นไหมดีไซน์ตัวนี้เขาจะแบบว่าดีไซน์ลู่ลมเลยเส้นสายคิ้วดีสวยงามมาก ด้านท้ายนะครับไหนว่าจะเป็นตัวแฮชแบ็กแล้วขออนุญาตติดสปอยเลอร์เสริมมาให้เลยนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้านหลังและไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED เป็นเส้นเลยนะกลางคืนสวยมากท่านผู้ชม การเปิดประตูด้านหลังนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากนะฮะนี่ตัวนี้มีแผ่น partition กั้นไว้ให้ด้วยนะครับนี่เก็บสัมภาระได้สบายใจ สามารถพับเบาะได้นะฮะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดปะยางฉุกเฉินนะครับยังไม่ได้ใช้เลยใหม่จริงๆท่านผู้ชมหอมมากยังหอมเลยหอมแบบหอมกลิ่นพลาสติกเพิ่งออกจากโรงงานเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าครับโอ้ บอกก่อนเลยมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะฮะอันนี้ติดมาจากโรงงาน ตัวออปชันด้านในนะครับบอกเลยจัดแน่นเต็มอิ่มมากๆนะครับกับออปชันตัวนี้ นะฮะเบาะนะครับเป็นเบาะหุ้มหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับอันนี้หนังแท้จากโรงงานนะครับตัวนี้นะไม่เก็บความร้อนนะท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวลองมานั่งดูกัน โอ้ การนั่งแบบสบายมากเลย องศาการนั่งดีมาก เอาตัวนี้นะฮะแผงด้านข้างประตูก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมาให้แล้วนะครับ กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับแล้วเป็นไฟฟ้า 4 บานนะครับ ปลดล็อกล็อกประตูนะฮะแล้วก็ตัวนี้พับกระจกนะครับ เป็นพับแบบไฟฟ้า ปรับมุมมองกระจกแบบไฟฟ้านะครับนะตัวนี้ออปชันตัวนี้ก็มีมาให้ ตัวนี้มีระบบ auto start stop มาให้ด้วยนะครับ ใครใช้ในเมืองระบบนี้ประหยัดมากนะครับ มีปิด traction control ให้ด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูตรงมาตรวัดตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้มีแสดงความเร็วนะครับ วัดรอบนะฮะ และเลขไมล์บอกเลยสดมาก 21,000 เท่านั้นนะฮะ ประหยัดน้ำมันมากถึงเคลมได้ว่าประมาณ 20 โลลิตรได้เลยนะฮะ กับยาริสตัวนี้เป็นเครื่อง1,200นะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนัง 100%นะครับ มีพวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายวางสายสบายมาก ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ มาในรูปแบบไฟเลี้ยวแบบ one touch นะครับกดทีหนึ่งนะครับ เด้ง 3 ที แล้วไฟนะครับจะเป็นไฟแบบออโต้ที่ปัดน้ำฝนนะครับมีปัดก้านหน้านะครับ แล้วก็ก้านหลังบิดตรงนี้ได้เลยนะฮะ มาดูออปชั่นอรรถประโยชน์มากนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับจอ LCD Touch Screen นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงาน รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ แถมยัง support กล้องมองหลังให้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลย อันนี้กล้องมองกลางคืนชัดมากท่านผู้ชมนะฮะ มาตัวนี้ออปชันใช้ง่าย ตัวนี้มากับ Air Auto นะครับ พอเปิดปุ๊บกด Auto ทีนี้แหละเอาแล้ว ความเร็วพัดลมเขาจะเริ่มและเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ใครใส่วิกระวังนะท่านผู้ชมนะฮะ วิกหลุดนะฮะ ตัวนี้เป็นกระจกปรับแสงแบบ manual นะครับ ไฟส่องแผนที่นะ รองรับเต็มๆเลย ตัวนี้นะครับ ฝั่งด้านคนขับจะมีกระจกมาให้ด้วย เหมาะสำหรับสาวๆ เอาไว้แต่งหน้านะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็มีให้ด้วยเช่นกันนะครับ นะฮะ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับมีเกียร์ drive เกียร์สปอร์ต แล้วก็เกียร์ base เกียร์เริ่มต้นนะครับ เอาไว้ขึ้นทางชัน เบรกมือยังเป็นแบบปรับมืออยู่นะท่านผู้ชม ตัวนี้นะฮะในเก๊ก็จะมีคู่มือมีสำเนาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เป็นปรับมือนะ นี่เลย 2 ฝั่ง ขยับง่ายจริงๆ และที่สำคัญเลยนะครับ ใครว่า Toyota เนี่ยออปชั่นน้อยมาก อันนี้ผมกล้าเถียงเลยนะครับ ไม่มีรถ segment เดียวกันที่ให้ Airbag มาได้ขนาดนี้นะครับ คันนี้มาพร้อมกับ Airbag 8 ลูก ฝั่งคนขับ 2 ลูกนะครับ เสา A 2 ลูกนะครับ4 แล้วนะ นี่แล้วก็ใต้เบาะของเรานะครับ ใต้เบาะตัวนี้จะมีอีกฝั่งละลูกเป็น 2 ลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูผู้โดยสารตอนหลังบ้าง นับแล้วใช่ไหม6ลูกแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ตัวนี้พรมเป็นพรมมาจากศูนย์เลยนะ เป็นพรมหนังมาให้นะครับ และยังมีนี่แอร์แบ็กก็จะมีตัวนี้อีกด้านหลังนะครับ เสา C มีมาให้อีกนะครับ มีทั้งหมด 8 ลูกด้วยกันนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยผมให้เลยโตโยต้ายกเป็นอันดับหนึ่ง การนั่งนะครับเบาะหลังนะฮะนั่งสบายมากเลยนะครับนี่เบาะนี่เขาแบบเย็บมารองรับรูปนะสำหรับการนั่งเดินทางไกลได้เลยอันนี้ผมการันตีเลยนะครับครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางนะครับเหมาะเลยกับคันนี้ใครนะครับที่ กำลังมองหารถที่แบบว่าใช้ง่ายดีไซน์หรูออปชั่นครบคันในราคาถูกๆนะฮะบอกเลยว่าต้องเหมาะกับคันนี้แน่นอนกับ Yaris 1.2 Sport รองท็อปนะครับปี 2020 ซึ่งตัวนี้มาในรูปแบบแฮชแบ็กนะฮะบอกเลยว่าคุณพับเบาะสายเที่ยวนะ สบายใจแน่และการันตีความประหยัดน้ำมันอ่ะมาเลยดีกว่าคันนี้ออปชั่นแน่นขนาดนี้ใช้เงินออกรถพันเดียวเท่านั้นที่กอริลล่านะฮะและที่สำคัญเลยนะครับไฮไลท์นะครับของเดือนนี้นะครับจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับออกรถในวันนะครับนำเอกสารมาครบรอ 3 ชั่วโมงรับรถได้เลยพร้อมทองกลับบ้านและลอตเตอรี่อีก 100 ใบจัดให้เอาไปรุ้นเป็นเศรษฐีกันได้เลยท่านผู้ชมนะครับออกรถเงื่อนไขง่ายๆนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับต้องที่กอริลล่าคาร์นวนครเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญเลยอันนี้ขอย้ำเลยท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดนะครับกับยาริสสดๆขนาดนี้นะฮะอยากรู้ว่าเราออกรถง่ายจริงไหมมาที่นี่ได้เลยที่เต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์นวนครโทรเลย 0924478888 0849940935 เบอร์พี่แมนเองนะครับและช่องทาง Line แอดนะครับ TikTok Facebook YouTube นะครับมีให้ติดตามข่าวสารกันได้แทบทุกช่องทางเลยสำหรับตอนนี้นะครับพี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อนกับ Yaris Hatchback 1.2 Sport ปี 2022 คันนี้นะครับอยากได้อยากโดน มาเลยท่านผู้ชมตอนนี้พี่แมนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ